เอ้ยคุณแชมป์ทำอะไรอะครับ
โอ้สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ Panamera คันใหม่ที่เพิ่งออกจากศูนย์วันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาติดตั้งเบรก PSCB นะครับผมเป็นเบรกที่ตัวจานเนี่ยเคลือบทังสเตนไว้ด้วยนะครับผมเวลาใช้ไปนานๆครับตัวจานเนี่ยจะเงานะครับจะเงาสามารถเห็นหน้าเราได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปชมการติดตั้งนะครับผมว่าการติดตั้งเป็นยังไงบ้างนะครับติดตั้งง่ายยากแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวไปชมครับ และนี่นะครับเป็นเบรกเดิมนะครับที่ถอดออกจากตัวรถนะครับผมดูจากขนาดได้เลยนะฮะต่างกันมากครับตัวใหม่ของเบรก PSCB นะครับจะปั๊มจะใหญ่กว่าเดิมมากนะครับผม นี่
A few moments later.
กลับมาต่อนะครับกับคันนี้นะครับ Panamera นะครับ Project The Best of the Best นะครับ
Best of the best.
Best of the best. Best of the best. Best of the best.
ผมก็คันนี้นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ติดตั้งเบรก PSCB ไปเรียบร้อยนะครับผมก็ตอนนี้วันนี้เราจะมาติดตั้งท่อ IPE นะครับ Catback นะครับผมท่อ IPE ตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยหลังๆเนี่ยเขาจะคุม heat shield มาเรียบร้อยนะครับผมตัวใหม่ๆจะเป็น heat shield แทบจะทุกตัวแล้วนะครับผมแล้วก็ออปชันอีกอย่างหนึ่งที่คุณลูกค้าได้เลือกนะครับเป็นการเปิดปิดวาล์วท่อนะครับด้วยระบบเซ็นเซอร์นะครับผมเหมือนตัวนี้เลยนะครับผม IPE เมื่อก่อนก็จะมีตัวที่เป็นระบบ on off เป็นรีโมทเนาะหลังๆเนี่ยก็จะมีตัวเป็นเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับเวลาเปลี่ยนโหมดก็ง่ายๆเอามืออังเข้าไปก็จะเปลี่ยนโหมดจะเปิดปิดง่ายๆด้วยเอามือสัมผัสไปเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ออปชันอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่คุณลูกค้าได้เลือกก็คือจะเป็นปลายท่อ dry carbon แบบนี้นะครับผมจะมีโลโก้เป็น IPE สีแดงแบบนี้เลยนะครับผมเป็นออปชันที่ต้องเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม part คาร์บอนรอบคันของคันนี้นะครับผมที่คุณลูกค้าได้เลือกนะครับผมเขาได้จัดเป็นชุด CMST นะครับผม ดูจากที่หลังตัวนี้ได้นะครับเป็น pure carbon ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ pure carbon นะครับผมลายผ้าสวยน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ CMST มีก็คือจะเป็นโลโก้นะฮะ อยู่ข้างในเลกเกอร์เลย เรียบไปไม่สะดุดนะโอเคแล้วก็สเกิร์ตข้างนะครับผมสำหรับคาร์บอนที่คุณลูกค้าเลือกสเกิร์ตข้างตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ CMST เหมือนกันนะครับผมมีโลโก้ CMST เช่นเดียวกันนะฮะเป็น dry carbon เช่นเดียวกันนะครับนี่ เห็นไหมฮะ โอเคแล้วก็ fender ข้างอีกตัวหนึ่งนะครับที่คุณลูกค้าเลือกนะครับของเดิมเขาจะเป็นโครเมียมเนาะเห็นไหมดูจากของเดิมจะเป็นโครเมียมคนนี้คุณลูกค้าเขาเลือกเป็น dry carbon มาเช่นเดียวกันนะครับผมเป็น pure carbon เลยโอเค ผ้าสวยงามแบบนี้ประกบง่ายๆติดตั้งง่ายๆครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูการติดตั้งนะครับผมว่าคันนี้วิธีการติดตั้งท่อหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมวิธีติดตั้ง part เป็นยังไง ยากง่ายแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันครับผม ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Panamera คันนี้นะครับรถใหม่ป้ายแดงกิ๊กๆเลยนะฮะลูกค้าเนี่ยสไลด์มาจากศูนย์เลยนะครับผมก็มาถึงร้านก็จัดชุดใหญ่รอบคันเลยนะครับเป็นโปรเจกต์ The Best of the Best รอบคันของ EURO HAUS นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะฮะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะฮะอันดับแรกเลยนะครับช่วงด้านหน้าก็จะเป็นกันชนหน้านะครับทรง TECHART นะฮะนอกจากช่วงหน้านะครับที่เป็นกันชนหน้าทรง TECHART เด่นๆเนี่ยก็จะมีช่วงลิ้นหน้านะครับที่เป็น pure carbon ด้วยนะครับแล้วก็จะมีช่วงกระจังหน้าที่อยู่ตรงกันชนหน้าด้วยนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างตัวรถเนี่ยก็จะมีเบรก PSCB นะครับที่เราเคยรีวิวไปตอนต้นคลิปเนาะว่าคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็มีล้อฟอสสั่งตัดนะครับผมสเกิร์ตข้างเนี่ยก็จะเป็นสเกิร์ตข้าง pure carbon ของ CMST นะครับแล้วก็ side fender ที่เป็น pure carbon เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เด่นๆนะครับของคันนี้เนี่ยก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับทรงเทอร์โบนะครับผมตัว wing เนี่ยเดี๋ยวจะแยกออกมายังไงเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังครับ แล้วก็จุดเด่นๆนะครับของด้านท้ายของ Panamera คันนี้นะครับก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับทรงเทอร์โบนะครับผมตรงบนสปอยเลอร์เนี่ยคุณลูกค้าก็ add on สปอยเลอร์ที่เป็นคาร์บอนเข้าไปทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นสปอยเลอร์บนสปอยเลอร์อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็น diffuser หลังนะครับ diffuser หลังเนี่ยจะเป็นทรงของ CMST นะครับเป็น pure carbon เหมือนกันนะฮะส่วนเรื่องท่อเนี่ยที่คุณลูกค้าเขาได้เลือกเนี่ยเป็นท่อของ IPE นะครับผมแล้วก็ add on ไปด้วยปลายคาร์บอน4ท่อเลยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าเสียงท่อของ IPE นะครับเสียงจะเป็นยังไงดูดันแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ